เร่งตรวจที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเตรียมดำเนินคดี ฝ่ายญาติผู้เสียชีวิตได้นิมนต์พระมาจุดธูปเชิญวิญญาณเหยื่อเพลิงเผาดังผับสัตหีบ จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ผับเมาเทนบีริมถนนสายสุขุมวิทหมู่เจ็ดตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานั้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย ล่าสุดเมื่อเวลาสิบนาฬิกาทางด้านเจ้าหน้าที่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุผับเมาน์เทนบีอีกครั้งเพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมก่อนจะรวบรวมหลักฐานนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ขณะที่บรรยากาศบริเวณหน้าทางเข้าตัวผับเมาน์เทนบีได้มีญาติและกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่ตกเป็นเหยื่อเพลิงไหม้ได้เดินทางมาจุดธูป รวมทั้งนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีจุดธูปอัญเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตเพื่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งในการนี้มีญาติของจ่าเอกวรากุลจำรัดอายุสามสิบสองปีได้นำรูปภาพมาตั้งด้านหน้าของผับแห่งนี้อีกด้วย News ยี่สิบสี่ นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน